WEPROCARGO เราคือมืออาชีพในการนำเข้าสินค้าจากจีน เรามาดูวิธีสั่งซื้อสินค้าภายในเว็บไซต์แบบง่ายๆกันต่อเลยค่ะ เข้าสู่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท WEPROCARGO ดอท คอม แล้วคลิกเข้าสู่ระบบ สังเกตแถบไอคอนด้านบนคลิกเข้าไปที่ไอคอนสินค้า หลังจากนั้นจะปรากฏสินค้าในเว็บไซต์ขึ้นมาให้เลือก สามารถคลิกเลือกหมวดหมู่ที่สนใจ หรือจะคลิกเลือกหมวดหมู่ย่อยเพื่อค้นหาสินค้าที่ต้องการให้ง่ายยิ่งขึ้น และด้านบนสุดยังมีตัวช่วยในการค้นหาสินค้า ที่สามารถพิมพ์ชื่อสินค้าที่ต้องการ หรือสามารถ Copy Link จากเว็บไซต์สินค้าจากจีนมาวาง เพื่อช่วยในการค้นหาสินค้าได้ เช่น เถาเปา ดอท คอม ทีมอล ดอท คอม หนึ่งหกแปดแปด ดอท คอม เป็นต้น เมื่อได้สินค้าที่ต้องการสามารถคลิกเลือกซื้อสินค้านั้นได้เลย หน้าเว็บก็จะปรากฏสินค้าที่เราเลือก แสดงราคาสินค้าเป็นเงินหยวน ด้านล่างจะแสดงตัวเลือก สามารถเลือกสี เลือกไซส์ และเพิ่มลงตะกร้าได้เลย สินค้าที่เลือกก็จะปรากฏที่ตะกร้าด้านบนขวา คลิกเข้าไปดูได้เลยว่าเลือกสินค้าอะไรไปบ้าง คลิกเครื่องหมายหน้าสินค้าที่ต้องการจะสั่งซื้อ สามารถเลือกได้หมดทั้งตะกร้า หรือจะเลือกเฉพาะร้าน หรือสินค้าที่ต้องการก็สามารถทำได้ หน้าเว็บไซต์จะปรากฏข้อมูลต่างๆในการแพ็คสินค้า สามารถตรวจสอบรายละเอียด ค่าใช้จ่ายเบื้องต้น ระบบจะปรากฏหน้าจอให้กรอกข้อมูลต่างๆในการจัดส่ง กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ยอมรับเงื่อนไข แล้วยืนยันการสั่งซื้อได้เลยค่ะ หลังจากยืนยันการสั่งซื้อรอระบบตรวจสอบยอดค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน หลังจากระบบคำนวณค่าใช้จ่ายรอบแรกเรียบร้อยแล้ว สามารถเข้ามาดูค่าใช้จ่ายได้ที่บัญชีของฉัน คลิกที่รายการสั่งซื้อเพื่อตรวจสอบข้อมูลได้เลยค่ะ